เซาได้บ่เซามีวันศุกร์ได้บ่เพราะว่าวันศุกร์ยามใดห่าวดองนองยามนั้น <laughs> บ่มื้อนี้พากันนั่งเฮ็ดงานอยู่ก็พากันชวนกันว่าอยากกินปลาหมึกย่างแต่ว่าคันกินแต่ปลาหมึกย่างซื่อๆมันก็จังใดจังใดอยู่เด้เฮาก็เลยสิมีน้ำเก๊กฮวยนำกรุบกริบ เอฟ ซี ก็สิว่ากรุบกริบใส่น้อยเห็นอยู่สองกลุ่มพุ่น <laughs> นี่ก็มีเพื่อนสาวมาหาจากบ่อวินพุ่นน่ะก็อีเดียวกันกับที่มันล่อฉันขึ้นต้นมะขามนั่นนะอีหมู่ที่เรียนอยู่นำกันมาแต่ปห้านั่นแหมฉันก็ได้ชวนนางมาแจมเพราะว่านางก็เพิ่งเปิดเพจคือกันชื่อเพจมันก็จอเจ้ยเจียวจ้าวแฟนเพจนั่นล่ะฝากไปเป็นกำลังใจให้นางแหน่เด้อหญิงฉันสิบอกว่าคำเว้าโปกโปกซับนั่นซับนี่ฉันได้มาจากมันนั่นล่ะยิ่งก่อนล่ำพยงพญาน่ะโอ้ยอีนี่เป็นเคี้ยของน้องเอิ้นว่าเป็นคู่ฉันเลยก็ได้แต่ว่าตะกี้นั่นตอนฉันเฮ็ดเพจน่ะนางก็บ่ค่อยสนใจตอนนี้สงสัยศรีธัญญามันขึ้นมันจังเพิ่งมาเริ่มเฮ็ดคันมันเฮ็ดไปตั้งแต่พร้อมฉันน่ะหญิงป่านนี้สิบ่มีผู้ติดตามเป็นล้านพุติ <laughs> มันก็บอกว่าการที่กูสิมาเฮ็ดเพจครั้งนี้เว้ยกูมาแบบยิ่งใหญ่บ่คักกูมาเพื่อฆ่าดุจจ๋าพาแซบพุ่นเด้ <laughs> เอาเพื่อนยกมึงไว้ผู้นึงกูยอมให้มึงฆ่าเอาจริงๆหญิงฉันน่ะผลักดันสุคนเลยเด้หมู่ในออฟฟิศทั้งเบิดน่ะฉันก็บังคับให้เปิดเพจอยากให้ทุกคนได้ทุกคนเฮ็ดแหมฉะนั้นคนที่ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาบอกฉันว่ามีคนเลียนแบบฉันหรือว่าเฮ็ดคือฉันน่ะฉันฟังแล้วฉันก็ดีใจได้หญิงมันบ่แม่นหยังเด้ก็ถือว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดน่ะมันก็ต้องมีแนวดีบางละคนเขาจังเฮ็ดตามแต่ว่าแนวบ่ดีมันก็สิมีอยู่อย่างเช่นกินเหล้าเก่ง <laughs> เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะโอ้ยจังเจ้าเขาบ่เอิ้นเก่งดอกแบบนี้เห็นกินยามใดเป็นไปทั่วเมาภาพตัดยามนั้นว่าติ <laughs> หญิงแต่ว่าให้ฉันถามเนี่ยเป็นหยังแก๊งพวกฉันคือเป็นจังซี่วะสองกลุ่มแรกน่ะฉันบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนี้บ่แต่ว่าสองกลุ่มแรกพวกฉันเบิดภายในสองชั่วโมงโอ้ยสูมันก็น่ากลัวคักโพดเอากะอากาศร้อนเนาะมันก็กระหายน้ำแต่ว่าน้ำที่กินน่ะเป็นน้ำเก๊กฮวย <laughs> ไปสองชั่วโมงแรกหลังจากพากันนั่งกินข้าวเนาะดำเอาดำเอาแบบขนาดอากาศร้อนๆน้ำแข็งยังบ่ละลายอ่ะอันนี้เขาบ่ได้เอิ้นหิวเด้เขาเอิ้นโหย <laughs> สำหรับหลายคนที่ถามฉันเข้ามาว่าเวลาไปป้องแป้งหรือไปหันไปนี่โดยที่บ่มีก้อนแก้วก้อนคำผู้ใดถือกล้องถ่ายให้นี่ค่ะขอแนะนำตัวเลขาฉันยังเป็นทางการอันนี้คือมันได้ทีเราได้นี่ก็เลยต้องเปิดแบ็คพิงให้นางแล้วเบิ่งคันน้ำเก๊กฮวยเข้าเส้นเลือดงานการบ่เฮ็ดเด้ฉันก็เลยต้องรับหน้าที่เป็นคนถ่ายคลิปเป็นหยังฉันคือสถาปนาให้นางเป็นเลขาว่าติตอนที่แรกๆเนาะเวลาไปปองแปงปองแปงกันนะนางสิเป็นคนมักถ่ายคลิปถ่ายทุกอย่างแล้วนางก็สิเป็นอัตโนมัติเลยเด้นางสิยื่นมือมาขอโทรศัพท์จากฉันเลยแล้วเวลาที่ไปปองแปงตั้งแต่เริ่มกินจนเลิกโทรศัพท์ฉันก็สิอยู่นำนางตลอดนี่ล่ะเป็นที่มาที่เวลาฉันไปปองแปงฉันตัดขาดจากสารระบบภายนอกไปเลยพอเวลาเงินเพจฉันออกฉันก็ยื่นให้นางเป็นค่าขนมอยู่ก็ให้ตามสมควรนั่นแหละหญิงบ่ตายตัวเดือนใดได้หลายก็ให้หลายเดือนใดได้น้อยก็ให้น้อยถือว่าให้เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆของคนน่ารักเพราะว่านางถ่ายคลิปให้เอื้อยตลอดหญิงเธอเห็นมันพากันไปเอามาอีกบ่บังหันอันนั้นคือเวลาแค่สองทุ่มเด้ปาไปกลุ่มที่สามแล้ว <laughs> มื้อนี้สมาชิกเฮาก็มีแค่เจ็ดคนสถานที่เดิมก็คือบ้านพี่สมโอเพราะว่าคันสิไปกินห้องฉันหรือว่าไปกินหม่องอื่นก็บ่สะดวกเพราะว่านางคาลูกน้อย สองสามทุ่มลูกน้อยนางเข้านอนพวกฉันก็สิได้ปาร์ตี้กันต่อยาวๆสำหรับคนที่ถามฉันเข้ามาว่าปาร์ตี้กันดูๆขนาดนี้ข้างบ้านว่าหยังให้บ่
ว้ายมันสิเหลือบ่หญิง
เอาคันเขามาด่าว่าเสียงดังก็พากันตอนเขาในเฮียนตัวเนาะว่าอันนี้มันก็เป็นเวลาแค่สามทุ่มครึ่งก็ทันได้ดึกปานใดสักพักหญิงเวลาสามทุ่มสี่สี่ทุ่มพวกฉันก็ต้องไปเบิ่งลาดเลาว่าข้างบ้านเขาเจ้าอยู่บ่เขาเจ้านอนไปคนที่ไปเบิ่งแม่นไผอีจุฬามาไว้ก็บอกน้อยๆพอมันไปเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่อยู่เฮียนก็ยืนเต้นกลางถนนเลยสิคะ <laughs> สี่ทุ่มบ่ดอกหญิงเพราะว่าข้างก่อนพวกฉันเคยถือเขาเจ้ายางมาเตือนอยู่ว่าเสียงดังเพราะว่ามันสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วนะนะพวกฉันก็พากันฮ้องกากๆอยู่เนาะสูแต่ว่ามื้อนี้ทางสะดวกค่ะกางปีกได้แบบสบายๆเลย พอกลมที่สามเริ่มเปิดมาสภาพแต่ละคนก็ยังที่เห็นนั่นแหละหญิงชีพจรลงโตลงเท้าลงหัวลงขาลงไปเบิดนั่งอยู่ซื่อบ่เป็นค่ะเอาหญิงฉันถามแน่ผู้ใดพาว่านั่งกินเหล้านั่งโซเลนั่งคุยกันอยู่ซื่อเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาก็เป็นจังซั่นเด้ <laughs> มื้อนี้ก่อนแก้วก่อนค่ำนางก็เลิกสองทุ่มแต่ว่ามื้ออื่นนางมีโอทีนางก็เลยบ่ได้มานำแต่นางก็บ่ได้ว่าอีหยังหรือว่าว่าอยู่ว่าแต่ฉันบ่สนใจ <laughs> บ่หญิงบอกไว้เลยว่าแก๊งพวกฉันน่ะเห็นว่าม่วนว่าเมาแบบนี้น่ะสิบ่มีเรื่องสู้สาวเด็ดขาดคือเอาง่ายๆว่าผัวเมียแต่ละคนที่มานี่เขาเจ้าเชื่อใจได้เลยน่ะถามว่าเวลาไปร้านเหล้าดังชิวหรือว่าหน้าฮ้านเวทีก็สิมีผู้บ่าวมาเตาะมาขอชนแก้วบ่กะมีแต่ว่าฉันทำหน้าที่หัวหน้าแก๊งได้บ่ดีเลยล่ะว้ายเห็นว่า friendly friendly จังซี่ก็กันซีนแบบสุดฤทธิ์เลยเด้อค่ะเอาจนว่าซุ่มที่มาส้นแก้วหรือมาจีบหงายท้องปังงางเลยแหล้ว <laughs> แม่สภาพกลุ่มสามคือเป็นแนวนี้ล่ะสูแต่ละคนในนี่บ่มีผู้ใดเกิดปีลิงได้สูแต่ว่าท่าเต้นคือมาแนวนี้เนาะบัดนี้โดยเฉพาะฉันเกิดปีงูเป็นหยังจังมาคือลิงบ่โกกจังซี่สู <laughs> เอาจริงๆนะหญิงในขณะนั้นนะบ่ได้คิดหยังดอกก็คิดว่าเจ้าของเต้นงามสุดแล้วแต่ว่าพอมาตัดคลิปแล้วก็มาเบิ่งตอนนี้กูเฮ็ดอีหยังลงไปวะ <laughs> หญิงเอ้ยอย่าว่าเถาะบางที่ฉันก็อยากอายเจ้าของอยู่เด้เวลาเช้ามามาเห็นคลิปเจ้าของเป็นแบบนี้พอแต่เวลาห้าทุ่มตรงบัดนี้กลมสามก็ใกล้เบิดกลมสี่ก็เลยต้องฟ้าวสแปรมาไว้แต่ว่าตอนนี้หญิงสมาชิกเฮาก็หายไปสองคนก็คืออีจอเจยเจียวเจ้าน่ะนะผัวมันก็มาหับแล้วแล้วก็อีน้องผักกาดเลขาฉันมันก็เมาผัวมันก็ได้มาแก่เอามันเมื่อบ้านแล้วคือกันก็เลยเหลือผู้รอดชีวิตสาม สี่ห้าคนนางเศร้าตากันอยู่นี่ล่ะล่าสุดเบิ่งดูฉันเอาแม่ถึงขั้นนอนกินเหล้าเอาเฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัวเหล้ากูแม่คือเขาว่าล่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าก็นอนบ่ได้ดอกหญิงมันสิออกทางเก่าสิ่งที่ฉันเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือห้ามนั่งแล้วก็ห้ามนอนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ได้นะหญิงต้องโยกคันเซาโยกแล้วก็ต้องมากินคันซั่นฉันภาพตัดคักๆฉันรู้ตัวฉันดี <laughs> เวลาเที่ยงคืนกว่าลิมิตของฉันนี่แก่งปองแปงก็ได้แค่สามกลมครึ่งแต่ว่ามื้อนี้ดุจจ๋าพาแซบของพวกเธอบ่เหี่ยวใส่ส่งเด้อค่ะแค่บ่ได้อาบน้ำซื่อๆ <laughs>